สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับจำไซนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม One Punch Man นั่นเองนะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสัปดาห์ของช่วงโควิดแบบนี้นะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะไม่ได้ไปเรียนกันใช่ไหมนะครับเนื่องจากเรียนออนไลน์กันเนาะแต่ว่าผมเนี่ยก็โชคดีอย่างหนึ่งครับที่ผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์ครับเพราะผมเนี่ยเรียนจบแล้วนั่นเองนะก็ให้น้องๆเนี่ยดูแลตัวกันดีๆด้วยดีครับเพราะว่าโควิดเนี่ยมันอันตรายเนาะโอเคนะครับคลิปในวันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนเนี่ยมาดูการต่อสู้ของเจ้าซุยริวนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมพาเพื่อนเนี่ยมาดู skill ของซุยริวก่อนแล้วกันซึ่งซุยริวนะครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่น่าเล่นนะยังคงเป็นตัวละครที่น่าเล่นอยู่นะครับเนื่องจาก ulti ของมันเนี่ยทะลุคอปู่บอมแล้วก็เรื่อง passive ของมันต่างๆเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับโอเคนี่เป็นรูปโมเดลของเจ้าซุยริวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นกันในตัวเกมนะมาพูดถึง skill ของเจ้าซุยริวกันดีกว่านะครับเรื่อง ulti ของเจ้าซุยริวเนี่ยเป็น ulti ที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่ามันจำเป็นจะต้องเก็บ stack ของ ulti นะครับคือ ulti ของมันเนี่ยเก็บ stack จากโล่นะซึ่งถ้าเจ้าซุยริวเนี่ยมีโล่ขึ้นมานะครับมันจะสามารถ ulti ได้แบบรุนแรงมากๆเลยเท่ากับว่าเจ้าซุยริวเนี่ยควรจะอยู่กับคอของปู่บอมนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีโล่ของตัวมันเองแล้วถ้ามีโล่ของปู่บอมมาช่วยเนี่ยมันจะเก็บ stack ได้ทันทีตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ ulti ของเจ้าซุยริวนะครับจะโจมตีแนวหลังทั้งหมดนะครับสามตัวเลยด้วย damage ถึง สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่ารุนแรงนะ และการ ulti ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการ ulti ที่ทะลุคอปู่บอมด้วยนะครับซึ่งจะไม่มีโล่ไหนกันได้นั่นเองนะครับก็คือทะลุแบบปกติเลยนะและการ ulti ครั้งนี้นะครับเวลาที่มันเตะลอยขึ้นไปเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายแบบสองครั้งด้วยนะฮะก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับต่อมาครับทางด้านของ passive ของเจ้าซุยริวครับซึ่งซุยริวเนี่ยเวลามันเริ่มเกมนะครับมันจะมีโล่ขึ้นมานะเว้ยเพื่อนๆแล้วก็เวลามันเก็บโล่เนี่ยมันจะสามารถเก็บได้ถึงสองครั้งนะครับก็ถือว่าตัวละครของมันเนี่ยเป็นตัวละครที่ถึกมากๆเลยครับและก็ตัวละครตัวนี้ครับจะบวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะและก็ยังมีโล่กันความเสียหายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดีอ่ะผมมองว่ามันเก่งนะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันน่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าจักรพรรดิเด็กมาแทนใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมคนถึงไม่เล่นนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยในเซิร์ฟของผมที่ผมอยู่เนี่ยเขาเคยปั้นเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็คนในเซิร์ฟตอนนี้เนี่ยก็ยังมีการเล่นอยู่นะเออเพื่อนๆผมรู้เลยครับว่าทำไมผมเนี่ยถึงตกอันดับของพลังมาเว้ยคือเซิร์ฟผมเนี่ยมันรวมเซิร์ฟขึ้นมาครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยอันดับตกไปนั่นเองเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนเนี่ยไปดูการต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเราเจอกับทีมที่ใช้เจ้าซุยริวแล้วนะครับเป็นซุยริวสี่ดาวนะไม่ใช่ซุยริวห้าดาวนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าซุยริวตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นทางด้านของแอนิเมชันการใช้ ulti แบบใหม่ด้วยนะครับอ่ะก็เตรียมความพร้อมก่อนเจ้าซุยริวเข้าเนาะก็แนะนำให้สุ่มนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็เก่งมากๆในช่วงแรกๆเลยนะฮะนี่ครับก็จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวครับตาเฉพาะสามดาวครับ damage ที่เกือบแปดแสนนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นนะถือว่าเยอะนะครับก็ของไม่เต็มอ่ะเนาะโอเคถือว่าโหดนะครับแต่ว่าทีมนี้เนี่ยมีน่ากลัวทางด้านของเจ้าหมาเฝ้าบ้านนะซึ่งผมเกลียดมันนะมันปิดกั้นลูกไฟผมแล้วผมทำอะไรไม่ได้นะฮะโอเคครับเปิดมาครับเป็นฝั่งผมที่ได้เปิดก่อนด้วยนะฮะ ไอ้เจ้าซุยริวจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยไม่น่าจะตายหรอกนะฮะไปครับฝั่งผมครับ ulti เข้าไปจากเจ้าหมาเฝ้าบ้านครับก็ลงไปครึ่งหนึ่งนะถือว่าเยอะอยู่นะครับไปเลยฮะวัคซีนแมนร่างสองครับตะโกนหนึ่งครั้งครับยกฟันเข้าไปครับ เฮ้ยทำไม ติด force shield แปลกๆนะไม่ติด force shield แค่แถวหลังอะ แปลกๆเลยครับแปลกๆอ่ะทัตสึมากิร่างสองครับ ulti เข้าไปครับฟูยูไคไปทีนึงเฮ้ยทำไมผมติด force shield แค่แถวหลังวะ ไอ้ปกติตัวละครของผมเนี่ยมันติด force shield ทั้งหมดนะครับเนื่องจากเป็นห้าดาวม่วงแล้วนะ อืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงติดแค่แถวหลังอะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะติดทั้งหมดเลยนะครับแปลกนะไปฮะหมาชิบะบอมขึ้นมาครับเดี๋ยวเราค่อยไปค้นหาความจริงแล้วกันนะครับเข้ามาสิบเอ็ดล้าน damage นะฮะหมาชิบะเคาะมาหนึ่งที่ไปเลยฮะซุยริวครับนี่ครับเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวครับเตะขึ้นไปครับสิบล้าน damage ครับถือว่าแรงนะเตะทางด้านของปู่บอมอัศวินกับเพื่อนเนี่ยคือแบบเลือดเหลือคนละติ่งเลยนะครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับมันเตะเข้ามาครับใส่คอของปู่บอมครับแน่นอนครับว่ามันไม่เข้าแต่ว่ามันเป็นทางด้านของลูกไฟผมไปนะครับเพราะผมไม่มีลูกไฟเล่นแล้วอ่ะซอมบี้แมนครับยิงไปซึ่งผมเนี่ยเอาซอมบี้แมนมารับเจ้า ulti ของซุยริวนะครับอ่ะสวิงกับเพื่อนครับเข้าไปปาดทีนึงครับที่สี่ล้านเจ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เก็บสี่ stack แล้วด้วยนะก็คือแบบปาดเต็มที่ของมันแล้วนะครับคือถ้ามันปาดตัวละครตัวเดียวเนี่ยมันจะปาดแรงนะครับอ่ะโซนนี่ครับ ulti ใส่เจ้าหมาเฝ้าบ้านนะครับหมาเฝ้าบ้านนี่มันก็ถึกจริงๆนะ ไปเลยฮะวัคซีนแมนร่างสองของผมครับยกฟันเข้าไป ผมว่าไม่ใช่แล้วทำไมมันติดตัวเดียวอ่ะ มันติดแต่แถวหลังนะครับมันแปลกๆเอ๊ะหรือว่ามันต้องอยู่แถวหลังวะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะหรือว่าผมจัดมาอยู่แถวหน้ามันเลย ulti แค่แถวหลังหรือเปล่า งงครับตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยย้ายกลับไปอยู่แถวหลังเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเนื่องจากมัน ulti แปลกๆนะเอาเลยฮะชิบะบอมครับบึ้มมาทีนึงฮะเข้ามาที่เก้าล้านห้านะครับถือว่าแรงนะ เคาะมาครับชิบะเกือบล้านครับเคาะทีนึงไปเลยครับเจ้าซุยริวครับเหินสองตัวครับจะ damage เท่าไหร่ฮะขึ้นไปที่เจ็ดล้านสอง เจ็ดล้านเก้านะครับเกือบแปดล้านหมาชิบะย้ำมาทีหนึ่งซึ่งโหดนะเจ้าซุยริวเนี่ยโหดจริงๆนะครับก็มันจะมีเขียนอยู่นะครับว่าเจ้าซุยริวเนี่ยบวก damage บวกอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูได้นะ ก็คือถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเพื่อนจะเล่นง่ายกว่านี้ครับแปลง่ายกว่านี้ อ่ะ ulti เข้าไปครับซึ่งผมแปลมาจาก Google Translate นะเพื่อนๆนะ ไปเลยครับวัคซีนแมนร่างสองผมครับ ulti ครั้งหนึ่งนะครับติด force shield ตัวเดียวแน่เลยนั่นไงครับว่าแล้วติดแค่หมาเฝ้าบ้านเท่านั้นนะครับไปครับทัตสึมากิร่างสองผมครับ ulti ยกขึ้นไปหนึ่งครั้งบึ้มไปทีนึงเงี้ยติดแถวหลังอีกแล้วเอารอบนี้ไม่ติดเลยครับท่านผู้ชม แปลกๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทัตสึมากิกับวัคซีนแมนเนี่ยจะ ulti ติด force shield หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุอันใดนะครับต้องใส่ต้องย้ายไปแถวหลังเหมือนเดิมแล้วมั้ง ulti เข้ามาครับแปดล้านสองครับชิบะคอมาล้านสามครับเจ้าซีริวเตะแถวหน้าเลยเนี่ยเอาเลยครับขึ้นไปที่หกล้านแล้วครับเคาะเข้าไปที่เก้าล้านหกครับทัตสึมากิเนี่ยร่วงเลยนะคือฮิวเลือดไม่ขึ้นเลยนะครับเมื่อกี้ เอาเลยครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับเตะใส่เจ้าวัคซีนแมนของผมเข้าไปครับที่สองล้านสองนะครับตอนนี้เนี่ยโล่ของปู่บอมของผมเนี่ยมันกระพริบแล้วนะครับมันเลยสามารถตีเข้ามาได้นะเพราะว่าผมยังเหลือเจ้าซอมบี้แมนอยู่นะครับยิงกลับไปทีหนึ่ง เอาเลยครับวัคซีนแมนร่างสองของผมนะครับจะพอได้ ulti ทั้งหมดมั่งไหม มันไม่ได้ ulti ทั้งหมดไงคือถ้ามาได้ ulti ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสชนะอยู่นะครับแต่ว่ามัน ulti แค่แถวหลังอะ มันเป็นเพราะเหตุอันใด <laughs> เอาเลยครับเจ้าโซนิกฟังเขาครับได้ส่วนบ้างครับใส่เจ้าซอมบี้แมนไปทีนึงครับซอมบี้แมนก็ร่วงลงไปก่อนครั้งหนึ่งครับมาเลยครับ ulti ของเจ้าซีริวนะครับจะปิดฉากไหม ulti ขึ้นไปบับก็มาที่ห้าล้านสามนะครับปิดฉากไปเลยโอเคเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆครับที่ผมเนี่ยไม่สามารถ ulti ได้แบบทั้งหมดนะครับซึ่งผมเจอกับอีกหนึ่งตัวครับเป็นทีมพลังสามสิบล้านครับซึ่งเขาเนี่ยพลังเยอะเกินไปอาจจะไม่ดูเจ้าซุยริวเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะขอดูหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ damage เกือบหนึ่งล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับอุปกรณ์เฉพาะสามนะครับตาเฉพาะ สี่นะฮะถือว่าเยอะนะครับเลือดสามล้านห้านะฮะ ก็พอเป็นตาเฉพาะแล้วเนี่ยมัน ulti แรงขึ้นเยอะจังวะ แรงขึ้นเยอะจัดเลยนะครับบวกอีกสองร้อยสี่สิบเกือบหกร้อยนะ แรงมากนะครับโอเคไปเราไปลองดูกันหน่อยนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเจ้าซุยริวในการ ulti หรือไม่ผมต้องฟังเขาได้เปิดก่อนนะครับเจ้าโซนิกแบบนี้ผมไม่น่าจะได้โจมตีนะเนี่ย เพราะว่าเขามีเจ้าชิบะไงมันแรงเกินไปนะครับซึ่งผมเนี่ยพยายามใช้เจ้าโล่ปู่บอมเลเวลหนึ่งแล้วนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดู ulti นะแต่ว่าไม่น่าจะได้ดูนะ ไม่เป็นไรดูไปก่อนแล้วกันนะครับดูเจ้าหมาเฝ้าบ้านก็ได้ ไปอะโซนิกฝั่งผมครับได้ ulti คืนกลับไปบ้านครับยังโชคดีครับที่พอจะได้สวนคืนไปบ้างแต่ว่าไม่เข้านะ เจเลวินครับเคาะกลับมาทีหนึ่งครับไปเลยครับชิบะบอมครับ โอเคยังโชคดีครับที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะไม่ถึงสามดาวนะ ยุงตีตามเข้ามาหมาชิบะก็เคาะไปครับเกลวินก็ตามมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเกือบล่วงเลยฮะ ไปครับ ulti ของเจ้าเกลวินนะครับปิดกี่ตัวโอ้โหไปสองตัวแล้วฮะบับเข้าไปนะครับโชคดีอย่างหนึ่งครับที่ตัวละครของผมเนี่ยมันไม่มีตัวละครอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับถ้ามันมีอีกเนี่ยมันก็จะ ulti ครบสามเทวานั่นเองนะฮะ ไปครับยุงครับ ulti เข้ามาครับจะเข้ากับคอปู่บอมไหมนะครับอัศวินกับเพื่อนอ้าวโดนเรียบร้อยฮะใส่โล่กระพริบนะครับเนื่องจาก ulti ของเจ้าจักรพรรดิเด็กนะมันแรงเกินไปนั่นแหละ ซุยริวครับแต่ปกติโอ้โหซุยริวไม่มีลูกไฟเล่นครับท่านผู้ชมอดดู ulti ของพลังนี้เลยนะครับโอเคจบแล้วนั่นเองนะฮะอ่ะก็ถือว่าเราไม่ได้ดู ulti ของเจ้าซุยริวขอบผู้เล่นพลังเกือบหนึ่งล้านนะครับไม่เป็นไรเนาะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม